โอ้ ว้าว เออ โอ้ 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 แก
เวอร์
แต่ว่าทางไปเมื่อกี้มันเขาคิชฌกูฏเลย ทำไมนานจังที่นี่แน่เหรอไอ้แคร์
ที่นี่แหละที่เราจะมา
เฮ้ยแต่มันเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอ
เวอร์สิเดี๋ยวพาไปดูข้างในไหม
เออไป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  โอ้ยแคร์
โรงแรมที่นี่หรูเนาะ
หรูเกินคือตกแต่งอลังการลีลาอลังการสตาร์สเตทคือมันเวอร์มาก
แกเขามีแต่ของสะสมเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยมีหุ่นยนต์พี่สมศรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงแรมมีสไตล์มิวเซียมโฮเทล
คือหุ่นยนต์เขาก็แบบเป็นวินเทจด้วยอ่ะ
ยินดี
เออ
ต้อนรับ
เออไปนั่งก่อนดีกว่าพูดนาน
ไม่
ไม่คุณแม่ค่ะเดี๋ยวก่อนคุณแม่ที่จะแบบเช็คอินเข้าที่พักเนี่ย
ค่ะคุณลูก ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ reception เนี่ยเลือกห้องที่ดีที่สุดให้กับคุณแม่ทั้งสอง
reception ได้ว่าเราเหมาะกับห้อง type ไหนเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ตัวเหี้ยอะไรครับคุณแม่
ไฮดรอลิกไอ้ดอก
เอางี้ตัวนี้อาจจะให้ข้อมูลไม่เลิศ
มันอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เรามีอีกตัว
ว้าย
ก็มักแรงงงมักอ่ะ
ปลาน้ำลึก
หยุดเมา
ไม่เว้ย
คือต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดจริงๆโรงแรมเรามีความสะดวกสบายหลายอย่างแต่พอ
เออ
เออ
เห็นน้องปุ๊บอ้าวที่นี่มีลิงแช่ออนเซ็นไม่ใช่นะคะ
คือตอนนี้คนกำลังสับสนว่ากดเข้ามาดูhiwwhee หรือกดเข้ามาดูหอแต๋ว
เออ ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ท่านหลอด
อีดา
ไม่
กูเหมือนท่านขุนเลยนะ พวกว่าความอ่ะต้องอ่ะ
ค่าแต่สารที่เคารพ
ท่านหลอดค่ะ
ไม่แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
คือฉันก็พาพวกแกมาพักที่นี่มันหรูหรามากเป็นโรงแรมที่ยิ่งใหญ่หรูหราอยู่ใจกลางเมืองที่สำคัญใกล้ห้วยขวางมาก
ใครที่แบบว่ามาจากต่างจังหวัด
เออ
และอยากได้ไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวแบบเต็มที่ต้องบอกว่าใกล้ตลาด
ใช่
ทุกๆตลาดเลย night market และที่สำคัญถ้าใครแบบกลัวแบบว่ากลางคืนอยากสระผม
เออ เออ
เป็นไงล่ะใกล้ห้วยขวาง
ห้วยขวาง
มีห้วยขวาง
อีก
จอใกล้นี่ได้ปะจอแฟร์ใกล้ไหม
จินดาอะไรอย่างเงี้ยก็ใกล้หมดเลยจอร์ดแฟร์ไม่ใกล้
เอ อ จริงจริงทุกไหนใกล้หมดเพราะมีรถไปได้หมด
เออคือไปพูดง่ายคืออยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วที่สำคัญที่หนูพามาพักที่นี่เพราะว่าหนูมีบัตรสมาชิก
โอเค ใช่ อ๋อ
นี้เลยมีสไตล์เฟรนด์นี
อุ้ยเลิศ
่
อ๋อ
อ่ะ
เป็นบัตรสมาชิกของที่นี่ก็เลยจะพามาสมัครเลยท่านหลอดคะสมัครเลยค่ะ
สมัครได้เลยค่ะตอนนี้มีโปร
ได้มีโปรโมชั่นสนิทกับ
ไม่คุยพูดกับใคร
ว่าใคร
วอหาใคร
ข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อ
มีโปรโมชั่นเป็นสมาชิกสนิทมากกับโปรโมชั่นสนิทนิดนิด
เออ
เอาโปรโมชั่นไหน
เออ
อ่ะมากมากก่อน
เอามากๆอ่ะ
ถ้ามากๆจะได้เยอะนะรับมือไหวไหมเพราะมีสป My Friend เนี่ยคือเหมือนเป็นเพื่อนกัน
เอา
เออ
แล้วตอนนี้หยุดมองอีตูนไม่ได้เหมือนอีตูนแต่งตัวเหมือนพี่ตุ๊กกี้ยุคนึงอ่ะที่แม่ไม่ให้เข้าบ้านอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
คุณแขกท่านผู้มาเยือนทุกท่านคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่นะคะเขาเปรียบเต็มไปด้วยความทรงจำค่ะ
โอ
เขาตก้แต่งเหมือน
อ่า
memory ที่เราผ่านมาในชีวิต
อ่า อ๋อ
เออ
เหมือนกับคำที่ว่า making the best memory along the way สร้างความทรงจำที่ดีที่สุดไปพร้อมกันค่ะ
อืม
เฮ้ย ด้วยบัตรมี Style Friend สมัครสมาชิกบัตรเนี้ยคือคุ้มมาก เพราะสามารถใช้ได้ในเครือโรงแรมนี้เลย
ทำไม
ไม่ว่าจะเป็นมีสไตล์
อ๋อ
Museum Hotel มีสไตล์ Place มีสไตล์ Garage Hotel Bangkok และสะดวกมาก สมัครปุ๊บใช้ได้เลยค่ะ
วิเลิศอ่ะ
อ๋อ
และถ้าใครสนใจอยากสมัครนะคะก็สามารถสมัครได้ที่ Line Official เลยค่ะ
เนาะ
@MeStyleFriend ค่ะหรือ Facebook Me Style Friend ค่ะ
หรือว่าแขกทุกท่านสามารถมาสมัครได้ที่หน้าเคาน์เตอร์กับพวกเราสองคนได้ค่ะ
อ่า
เชิญกรอกได้เลยค่ะ
เพราะพวกเราสองคนอยู่ทุกสาขา
อ่า
ใช่
จะเจอเราค่ะ
อันนี้ใส่ผ้าป่าให้ด้วยนะคะ
เออ
ไม่ละคดีเราไปถึงไหนแล้ว
แต่เป็นกะเทยไม่ได้เป็นเรื่องศาล
อ๋อ งั้นพวกเราสมัครกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้เล
สมัครเลยพี่มิกสมัครเลย
ย
สมัครปุ๊บได้ปั๊บค่ะ
อุ้ย
ไวไหม
เขียน
ไว
คะ
ก่อน
มาก
เขียน
เขียนปุ๊บได้ปุ๊บ
ได้เ
ได้เลย
วิไวมากไว้ใช้ได้เลย
ลย
นี่ เขียนปุ๊บ
ได้เลย
ได้เลย
ทุกคนมีบัตรแล้วใช่ไหม
ใช่
yeah
เดี๋ยวเราไปใช้สิทธิประโยชน์แรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
เตรียมตัวนะคะ มีสาวประเภทสองกำลังไปหลากหลายคนค่ะอาวุธเตรียมให้พร้อม
คุณล่วงหน้าไปก่อนละ ลิงอาบน้ำมีจริงนะคะ
เชิญเลยนี่ร้านเดิมแมปร้านเดิมแมปที่นี่เลยนี่จะพาพี่ๆทุกคนมาใช้สิทธิพิเศษแลกกันบุฟเฟ่ทะเลมื้อค่ำที่สำคัญนะถ้าเรามีบัตรนี้นะมา5จ่ายแค่4
ว้าย
ว้าว
1 2 3 4 5
3 4 5
จ่ายแค่4เท่านั้น
โลด
ทุกคนกินได้เลยค่ะตรงนู้นเป็นส้ลัดตรงนี้เป็นทะเลนี่ดูสิ
เย
พี่โอ๊ค
ร้อนๆเลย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 
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
พี่โอ๊คบอกว่าจะกินจุกๆให้เหมือนรถชนเลยอะ
มันโดนรถชนเลยอ่ะโอ๊ย
จัดเต็มได้เลยจะเป็นแบบสายทะเลก็มีแบบทะเลแบบจุกๆคนมาทั้งทะเลอย่างนี้เลยพี่นัดสุขภาพไปตรงนู้นเลยไม่ต้องมาตรงนี้นู่นสายสลัด
อืม เออ
สาย
อ๋อ
รู้ใจเยตูนปะ
สลัด นี่คนแพ้กุ้งก็มากินได้
คือแพ้แล้วหน้าแดงเลย
แพ้กุ้งก็มากินได้กุ้งเผา
แต่กุ้งตัวใหญ่จุ
ไม่
ตัวใหญ่
ยมาก
เอาอีกนิดเดียวกูกับเยิมจะเย็ดกันแล้วนะคือเยิมพยายามจะเอานิ้วสอดกูก็เอานิ้วหลบเยิมจะเอานิ้วสอด
สายจิ้นสายด้อมก็กินปูได้นี่ปู
แล้วใส่ดอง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 ล่ะ
นี่เลยดอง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 นี่ของดองอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ ย
หอยนางรมกูเสิร์ฟไม่หยุดอย่างนี้เลยหรอ
แมงกะพรุน หอยนางรมคืออ้าฝ่าไว้ได้เลยหอยหวานหอยแมง
อุ้ยหอยแมงภู่
ไม่
ภู
อัน่นี้ไม่คิดเงินเพิ่ม
เป็นบุฟเฟ่มา5จ่าย4ถ้ามีบัตรนี้พี่นัทมีไซเฟนส์นี่เห็นไหมสิทธิพิเศษแรก
และอีมิกเริ่มละ
เริ่มเลย
เอองั้นหนูเริ่มนะเริ่มนะ
คือเริ่มเลยกระเทยชัวร์เริ่มได้เลย
เริ่มเร็ว
กินแทนตูนตูนกินไม่ได้
คือมันบุบ
ดองดองหอยหอยชอบหอยไอ้คะ
ขอโทษนะคะ พอดีฉันหยิบกุ้งตัวนี้ก่อน
อุ้ยคุณมนฉันจะเอา เอากุ้งนี้กุ้งนี้ค่ะ
โอ้
ว้าว
ว้าว
เป็นยังไงเป็นยังไง
เยอะมาก
ไม่ใช่แค่ว่าซีฟู้ดสดนะเป็นซีฟู้ดที่แบบว่ามาปรุงแล้วก็มี
อืม
มีหลายอย่างมากกับข้าวที่เราแบบสามารถสั่งกับแม่ครัวได้เลยพี่นัทอุ๊ย
ด้วย มังกรพันหมี่
หัวกุ้งไปไหนจริงให้รู้ระบบหน่อย
ไม่วางไปเลยวางไปเลย
ข้าวมันกุ้งไหมหรอ
มา5จ่าย4ลืมนะ
อุ้ยน่ากินมากเลยปลาหมึกอ่ะพี่นัท
ข้าวมันกุ้ง
เอาไหม
เอา
อาหารอร่อยไหมพี่เอิร์ก
อร่อยมากกินเต็มจานเวอร์
นี่ยำปลาแซลมอนปลาร้าร้อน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 เลย
ข้าวเหอะ
ยำแซลมอนมันไม่ร้อน
เลิศเลิศ ไอติมยังร้อนมาแล้วเลยล่าสุด
ใช่ไหม
เรารู้สึกไงบ้างที่เราแพ้อาหารทะเลแต่เราอยู่ในบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ด
หนูเหรอ ไม่ถ้าหนูแพ้อาหารทะเลหนูก็ยังมีกระถิน
มีหอยนี่ไงกินหอย
มีอาหารที่หนูสั่งแยกไปแล้วมีเนื้อ มีปลา
อ๋อไม่ได้เป็นแค่ซีฟู้ดอย่างเดียว
ใช่มีหมูมีไก่
ดังนั้นคนที่แพ้อาหารทะเลก็ไม่ต้องห่วงนะคะมานี่ก็ยังมีอื่นให้ทานด้วยอร่อยมาก
ปูผัดผงกะหรี่ปูนิ่มหรออุ๊ย
จริงเหรอพี่มิก
ไฮโซมากปูนิ่มผัดผง
คือหอมกะหรี่ผงมาก
อันนี้คือปลานะคะเพื่อนๆ
พี่โอมชิมเลยอันนี้อร่อยมาก
ปลา
อะไร
สามรสปะ
FISH fish
ครับอันนี้เป็นปลาทอดสามรสซอสกุ้งทอด
ปลา
เฮ้ย
ปลาไส้กุ้ง
ฉันก็ทานไม่ได้สิเนี่ย
ทานได้ กุ้งอันนี้ไงกุ้งแห้ง
ปลาหนังกุ้งอร่อย
ไม่ดอก
เอาเลยเอาแบบฮาเลยอ่ะ
แป้งกุ้ง
เอ้ยอันนี้ฮาจะกินไม่ได้แล้วเนี่ยหวายต้มกุ้ง ผมกุ้ง นี่มีปีกไก่ด้วยทุกคนจะบอกว่าถ้าใครนะคะอยากจะมาทานซีฟู้ดมื้อค่ำแบบนี้นะคะมากันได้
รสอ่ะ
ไม่จำกัด
อย่าลืมนะคะว่าต้องสมัครบัตรด้วยนะคะมีสไตล์เฟรนด์ค่ะนี่มา5จ่าย4คุ้มๆแบบพวกเราเลยค่ะพี่นัท
แต่ที่วันนี้พวกเราแต่งหน้าผมกันเต็มเนี่ยเราอ่ะต้อนรับ Pride Month เพราะวันที่เราถ่ายกันนะคะเป็นวันที่1มิถุนายนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปร่วมเดินขบวนพาเหรดที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ว้าว
เดี๋ยวมารอดูกันว่า hiwwhee จะแต่งตัวกันเต็มขนาดไหน
แย่
มีห้องแต่งตัวไหม
มีพี่นัทเอางี้รีบกินกันให้เสร็จนะคะก็เธอเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวจะพาไปดูห้องข้างบนด้วย
ว้าย
ห้องเก๋มาก
เออ เลิศ
เป็นไงบ้างห้องพี่นัท
ใหญ่อลังการที่สำคัญคือ decorate ทุกจุด
เออ
มาเลยดูอย่างวิวเห็นปะวิวรอบห้องนะคะ
ใช่
คือเลือกห้องถูกจริงๆใช
คือวิวสะพรึงมากแล้วก็การต่กแต่งเนี่ย
ตกใจเพิ่งเห็น
เออ หูอะไรนะใหญ่เบ้อเลอเลย
มึงไม่น่าตกใจใครเลยคนเดียวอ่ะหูเหอมึงอะไรวะ
แต่งตัวมาอย่างนั้นแจ้
คืออันเนี้ยเจอได้ทุกวันนะ
เออ
อันเนี้ยนานๆทีเลยอ่ะ
ข้างหลังแกเหมือนหมาคนรวยเลย
เราแต่งตัวเข้ากับโรงแรมดีมาก
เออ
แล้วก็เข้ากับบัตรด้วยมี Style Friends
เออ
อ่านเวอร์
ใช่
ผมว่ามันใหญ่มากอ่ะก็เลยแต่งตัวเต็มๆกัน5คนก็ยังอยู่กันได้
ใช
อื่ ม
เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนบนเตียงนี้ด้วยกัน
เย้
เย้
ฟังนะทุกคนนอนได้แต่เดี๋ยวจะทิ่มคอมันเมื่อไหร่นะ
เย้ ห้องใหญ่แบบนี้แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เปล่าๆนะคะเพราะว่ามาพร้อมกับสิทธิพิเศษกับบัตรมีสไตล์เฟนห้องไทยเริ่มต้นและอาหารเช้าฟรี
เออ
ฟรีอัปเกรดห้องพัก1 ครั้งต่อปีมึงอ่ะชอบมานอนบ่อยเลิศมากไม่ใช่ถามเอแคร์สิ
เออ
ยิ่งนอนยิ่งคุ้มเวอร์
ใช่ค่ะพี่มิกสะสมครบ10 ครั้งฟรี1 คืน
เห็นไหมล่ะ
เออพูดง่ายคือแกก็มาสะสมอ่ะ10 คืนอ่ะเขาฟรีให้แก1 คืน
และได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก 5% นะคะรวมถึงถ้าเป็นวันเกิดเนี่ยได้ไปเลยถึง 10% สำหรับการจองกับโรงแรมนะคะ
แต่ฉันชอบอันนี้ที่สุดเลยพิเศษรสเครื่องดื่ม 10%
นี่อีฝรั่งใหญ่พูดได้รู้เรื่อง
What ฉันชอบมาก
เออ
ค็อกเทลที่ค็อกเทลบาร์กับสมบัติบาร์
เออ Oh my goodness how about this one girl สมบัติคือใคร
ที่อยากรู้ว่าเป็นใคร
อืม
Follow me
เออ
อย่าใช้คำว่า follow อีนั่นใช้คำว่าธุดงค์มา
<laughs>
แม่ตื่นได้แล้วกินค็อกเทลก่อน
อันนี้เขาไม่ได้หลับชีเมาแล้ว
แม่ เอาก็ดื่มมันเบาๆหน่อย
เออช่วงนี้ชีกินหนัก
ฉันหาเอิร์กไม่เจออ่ะ
ให้มันบังเหรอ
ฉันไม่คาดคิดว่าจะมีชุดที่ใหญ่กว่าเอิร์กได้อ่ะ แม่เติ้ล
อะไรวะ
<laughs>
มา
เขาเรียกว่าแวะมาดื่มค็อกเทลเรียก energy ก่อนที่เราจะไปเดินแบบกัน
ยา
ใช่ค่ะที่นี่มีสิ่งที่เรียกว่าสมบัติบาร์เออก็จะเป็นบาร์ที่แบบว่าเก๋ๆชิคๆ cool
รังสรรค์เครื่องดื่มตรงนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วอีนกพิราบป่าข้างมึงใครอ่ะ
รวมด้วยไงพอมีค็อกเทลอยู่ก็ต้องดื่มด้วย
อ๋อ เมื่อกะทิชุดอะแต่งแล้วทำไมไม่แต่งหญิงหน่อย
นี้จะบอกว่าสมบัติบาร์เนี่ยปังมากจริงๆทั้งโรงแรมเนี่ยเต็มไปด้วยของสะสมพี่นัทเมื่อกี้เนี่ยใครสังเกตไหมตรงบันไดที่เราขึ้นมาสมบัติบาร์เนี่ยมันจะมีทะเบียนรถ ใช่เวลาเขาไปที่ไหนมาเขาก็จะสะสมเนี่ยมาเอาทะเบียนนั้นมาแปะรวมถึง วัตถุดิบในการทำเครื่องดื่มค่ะพี่นัท เวลานางเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะไปสะสมมาเช่นอาจจะไปได้เบอร์รี่ของประเทศนี้มาอาจจะไปได้อบเชยของเมืองนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นเครื่องดื่มให้เราทานถึงบอกว่าที่นี่เนี่ยอบอวลไปด้วยความรู้สึกเรื่องเล่าแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนั่นเองค่ะเหมือนสโลแกนที่พี่ตูนพูดว่ายังไง
Making the best moment along the way.
แปลเป็นภาษาจีนว่าชิงชัวสอเรียกว่าตัวอีกัว
แต่
มั่วสุด
เรียกว่าตุยคืออะไร
เนวตุยเนวตุยคือแปลว่า never die
สร้างความ
พี่เอาแปลดีกว่าภาษาไทย
คือแปลว่าสร้างความทรงจำที่ดีที่สุดพร้อมกันค่ะ
ไม่แล้วพี่เอิร์กวันนี้แบบน่ารักมากแต่งตัวขนหูยาวขึ้นเยอะเลย
ยังไง แม่จะบอกว่าแก้วเนี้ยค็อกเทลแก้วเนี้ยเหมาะกับแม่มาก
รอ
ทำไมมือขยับได้แค่นี้เหรอ
เด้อแม่
อันนี้เป็นต้มยำพี่เอแคร์ดีกว่ามีกุ้งให้ด้วยมีกุ้งแบบแนม
มีกุ้งมีอะไร
นี่มันต้องกุ้งทีนึงก่อน
นี่สวยมากค่ะอุ้ย
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วร้อนเลย
กูไม่เห็นหน้ากู
เรามาเสิร์ฟ5
ร้อนเลย
signature ของสมบัติบาร์เลย
อุ้ยร้อนเลยร้อนเลยกะทิเอาหนึ่งไปลูกปลา
คือชุดเป็นทุกขลาภอ่ะ
สุดๆนี่ไว้ กุ้ง
คือกินกุ้งก่อนกินค็อกเทล
เลิศ
เป็นไง
อาจจะไม่ถึงต้มยำแต่ว่ามันมีแบบความแบบเปรี้ยวซ่ามีความอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากไม่มันจะไม่เผ็ดแต่มันจะมีกลิ่น
หอม
herb กลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ความรู้สึกแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นต้มยำ
อ๋อ
แก้วนี้หอมมากเหมาะกับควีนเลยเพราะว่าเป็นแบบกลิ่นดอกกุหลาบราชินีดอกไม้
เออ
มือไม่ถึง
ติง
มือเขามีแค่นั้น
มือยังไม่พอผมเดียวเหมือนติงอ่ะ
แล้วยกกินไงมาทำให้
อุ้ยลุ้นอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไงแม่
อุ้ย
เอาอีกเพิ่มเติม
อร่อยอ่ะ
อะไรนะตื่นยัง
อร่อยสดชื่นมากคือ
มันเป็นตะไคร้ปะ
มันไม่ได้ตะไคร้จ๋าคือมันมีความแบบ modern ผสมผสาน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
กระเทาะข้างล่างให้แตกแล้วแทงขาแล้วค่อยเลือดไหลแล้วค่อยกิน อันนี้เป็นอะไรบ๊วยหรอ
ไม่คือน้องเขาเป็นมาจาก Another World ไง
เออ
มาจากป่าค่ะตรงเนี้ย
ถ้าทางจะหมดแก้วกูว่า
อันนี้ของกะทิ
นี่ของกะทิน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
หอมมากยาสีฟัน
มะลิ
จริงเหรอเป็นมิ้นท์เหรอ
อะไรอ่ะ มิ้นท์มะลิ
มันมีจัสมินลอยอยู่หนึ่งดอกนะคะเป็นไงบ้างรสชาติ
ออกเปรี้ยว
เฮ้ยไม่ใช่ออกเปรี้ยวเฉย
ออกเปรี้ยวเลิศๆนะอันนี้อร่อย
เลอะอร่อยก็อีกอึกหนึ่ง
ต้องบอกว่าโรงแรมเขาครบครันนะเพราะว่าเรามาตั้ง่แต่อาหารยันเครื่องดื่ม
ใช มีเยอะด้วยนะ
จะบอกว่าไม่ได้มีแค่5เมนูนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งจริงๆอ่ะมีเม่นูอีกเยอะมากๆ
ใช
แต่สำหรับสมบัติบาร์นะคะใครที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แบบนั้นเนี่ยก็มีม็อกเทลด้วย
ใช
แบบนัด่ล่าสุดแบบนัด
เมาแอ่เยอะแยะหมดแล้วตอนเนี้ย
กินแอลกอฮอล์แล้วนะ
เออ
ม็อกเทล
แอปเกิน
ถ้าใครจะมาก็อย่าลืมสมัครมีสไตล์เฟรน
คือสิทธิมันสุดคุ้มสุดๆเลย
ใช่
แต่จริงๆนะไปโรงแรมมาเยอะอันนี้ถือว่าเป็นโรงแรมที่ มีเอกลักษณ์มาก
มาก
อยู่ในโรงแรมได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
คือไม่อยากเชื่อว่ามันอยู่กลางเมืองจริงๆนะ
อืม
มันให้ feel เหมือนแบบว่าอยู่เชียงใหม่อะไรแบบ
อยู่เพชรบุรี
ใช่มันเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดที่แบบใหญ่ๆบิ๊ก่เบิ้มอ่ะไม่น่า
ใช
อ่า
เชื่อว่านี่จะอยู่กลางกรุงเทพแล้วก็ติดห้วยขวางเลย
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนต่างจังหวัดนะนี่ว่าถ้าคนที่กรุงเทพแล้วเบื่อบ้านอะไรเงี้ย
เออ
มาลองพักหายเบื่อนะคะเพราะ feel
พันไง
จริง
ใช่
มันเปลี่ยนจริงๆ
มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช
มีฟิตเนสด้วยแต่ไม่ได้
่
เออ
ขึ้นไป
ยังไม่เคยเห็นบัตรที่เกี่ยวกับโรงแรมที่ได้สิทธิพิเศษเยอะขนาดนี้เลยพี่นัท
ใช
ใช่
กับบัต่รมีสไตล์เฟรนด์ถือว่าคุ้มมากๆเลยอย่าลืมนะคะว่า10 ครั้งถ้านอน10 คืนอ่ะได้ฟรี1 คืนเลยอ่ะ
หนึ่งครั้ง
ไม่ราคาสมัครสมาชิกถูกมากพี่มาร์ท
พี่มัดพี่มัดมี
พี่มาซีนาบอล
999 บาทต่อปี
เออ
แล้วเทียบดูกับสิทธิพิเศษเนี่ยถือว่าคุ้มมาก
ใช
คุ้มม่าก
ใช่แล้วต้องบอกว่าทาง hiwwhee ก็ต้องขอบคุณทางโรงแรมมีสไตล์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สนับสนุนกลุ่ม hiwwhee แล้วก็ support LGBTQA+ I Z
ใช่ LGBT ใช่ค่ะ
Y
ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องไปเดินแล้วแม่
ไป
ได้เวลาเดินแบบแล้วเหรอ
ใช
ใช่
่
เอานะ4 โมง
ตอนนี้
4:30
จบเวลากะเทยอ่ะไปเดินแบบกันค่ะ
ค่ะ
กูก็ออกไปเลย
Summer
เลิศ hiwwhee พอออกไปเดินรันเวย์ปุ๊บก็คนกรี๊ด
กระหน่ำ
เพราะว่าข้างหลังเป็นคนล้ม เป็นไงบ้างคะเราไม่ได้มาเดินแบบ Pride Month วันนี้
หนูเพิ่งมาปีครั้งแรกนะเนี่ยตื่นเต้น
เพราะว่าปีนี้เพิ่งได้เป็นกระเทย
ใช่
ไม่
ปกติก่อนหน้าเป็นผู้หญิงแท้
ปีนี้พี่เอิร์กต้องบอกว่าปีนี้พี่เอิร์กเขาหายขี้อายแล้ว
เออ
เป็นไงบ้างคะมาเดินหน้าห้าง
คือสนุกมากแบบคนเยอะดิมันรู้สึกว่าคน support LGBTQ เยอะไง
ได
คนมายืนดูมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยชาวต่าง
้
อืม
ชาติทั้งคนไทยทั้ง UFO เอเลี่ยนลุยตูน
อ่ะพี่ตูนเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ทุเรศอ่ะ happy แต่ว่าคือพี่เอิร์กเกี่ยวกับโป๊กตลอดทั้งงานเลยสภาพกูเดินกูเป็นอย่างเงี้ย
ฟังนะ แต่แรกจะเป็น feel ว่าเพื่อนสาวเดินจับมือก็จับไม่ได้เพราะชุดอยู่อย่างนี้ ทีนี้ก็จะให้เดินก่อนเดินก่อนก็เดินเหยียบมาอยู่อย่างนั้น
คือฉันไม่มีมุมสวยเลย
เป็นมุมโกโก้น่ารัก
ลิลลี่บางพี่
อยู่จะไม่ด้วยแต่ฉันจะบอกว่าฉันไม่ introvert นะเพิ่งรู้ตัว
ทำไมอ่ะ
ฉันกลัวคนมากคือคนเยอะมากแล้วฉันแบบเหมือนฉันตัวแค่เนี้ยวันเนี้ย
เราเคยถามคนทั้งหมดป่ะว่ากลัวพวกเราไหม
คือถ้าพี่ตูนกลัวคนหนูกลัวกว่าเพราะดูอยู่อย่างงี้ เขาใช้คำว่าปิดวาจาปะนี่แหละ
แล้วไอ้แทมันฉลาดมากมันมีเลยมันมีอุปกรณ์ส่วนตัวของมันอะ
มีให้บังให้อะไรแก้เขิน
มันพกพัดลมมาคนเดียวอ่ะ
มีพัดลมถือพัดลมเลยเลิศ
พี่เมงแล้วแต่งงานเมื่อไหร่คะ
ไม่ได้แต่งหรอก
แต่งกับพี่ลูกเกดด้วยนะ เขาโยนดอกไม้
ตอนแรกก็มีซีนแบบสาดสีเลยกะทิตีไม่ทันก็เลยต้องเสียสละดอกไม้โยนให้พี่ลูกเกด คือเป็นการกู้หน้าให้กับทีม hiwwhee
ต้องบอกว่าเพราะเราทำได้ดีนะ hiwwhee
แล้วพี่นัทแต่งตัวตัดชุดมาเวอร์เลย40,000 กว่าบาทคมชมแค่จมูก
พี่นัทมาทำไมแฮชแท็กใหม่
แต่เอางี้บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็เห็นเลยว่าปี 2023 เนี้ยคนสนับสนุน LGBTQ มากขึ้น
ไม่จะบอกว่างานใหญ่กว่าปีที่แล้วตกใจเลยอ่ะคือเราก็ culture shock นะเพราะปีที่แล้วก็เดินแอบแอบเหงาถ้าไปย้อนดูแต่ว่าปีนี้คือแบบว่าโอ้โหคนมาแบบสองข้างทางแบบอลังการมากเลย
คนในวงการบันเทิงมาเยอะมากทั้งสายดารานักร้องแล้วก็นางงามด้วยเทปนี้ชอบอะไรกันมั่ง
ชอบที่พัก
หนูชอบบุฟเฟ่
อะไร
บุฟเฟ่
โอ้โห
บุฟเฟ่ในที่พักอีกที พี่ตูนนะ
ชอบบาร์ไง
ชอบค็อกเทลบาร์สมบัติบ้า
พี่มิกอะ
ชอบนิสาครับ ชอบนิสาครับ
เขาก็จิ้นกันจะพอแล้ว
ให้คนมาทุเรศกันไปเยอะๆเลย
พายมันเท่าเทียม
แอคเขาชื่อนิสากินคู่กับอะไรก็อร่อยแล้วก็คู่กับเยมิกสองคน ดูอยู่ตลอดคอยติดตามอยู่
อ่ะก็ต้องบอกอะไรนะ
ไม่มันมีใจจริงไหมแต่
ช่วงนี้ก็โสดช่วงนี้ก็โสดแล้วก็อยู่ใกล้
ๆมิกคือมือที่สามหรอ
เนี่ยเด็กแถวเนี้ยมันดื้อมากเลยเอาเม็ดแมงลักเป่าใส่หน้าเพื่อนกูแล้วก็วิ่งไป
ๆไม่คือว่าหุยตัวมันผ่าเบนซ์ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ กับมีสไตล์มิวเซียมโฮเทลที่สนับสนุนแก๊ง hiwwhee แล้วก็ LGBTQ ด้วยเนาะใครที่บอกว่ากำลังมองหาที่พักใจกลางเมืองอย่างย่านห้วยขวางนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลย พร้อมกับอย่าลืมสมัครบัตรมีสไตล์เฟรนด์ด้วย
ใช่ค่ะสิทธิพิเศษมากมายค่ะ
ปีละ 999 บาทเท่านั้นเอง
เลิศ
สิทธิพิเศษเยอะมาก
ถ้าใครสนใจเนาะเราจะทิ้ง LINE add ให้ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มีเพจเขาด้วยเผื่อใครต้องการสอบถามเพิ่มเติม
ใช่จะบอกว่าที่พักเขาแบบ relax ไม่เหมือนอยู่ในกลางเมืองเนาะ
ใช่
มันเวอร์พักผ่อนได้ เอางี้เราจะจบแค่นี้หรอ หรือว่าเราจะเก็บตกกระเทยที่
เดี๋ยวเราอาจจะมี end credit ยาวๆ จะบอกกันเลยว่า Happy Pride นะคะ ทุกคนเนี่ยภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ
เนาะ
อีนี่มาเดินไพ่จริงปะเหมือนเมามาร่วมงาน แต่งหน้าซะหน่อยอีชิบหาย คนเราได้ดีปะมึงประกวดนางงามจริงปะ
ไม่ก็เป็น feel แบบเล่นง่าย
ง่ายไป
ก็เห็นไหมเต็มกันแล้วง่ายเลยก็มันง่ายๆเพราะอยู่หลังกล้อง
สนับสนุนกระเทยแล้วก็มีล้อกระเทยด้วย
วีฟังนะวีเป็นผู้ช่วยมานานอย่าพูด โตนมานี่ลูกโตน ดูผู้ช่วยเอแคร์เด็กฝึกงาน
อีนี่แหละสะใจละแต่งหน้าแต่เช้า
ไม่แล้วเวลาออกมาเรียกร้องอ่ะคนอื่นเรียกร้องได้นะแต่ถ้าพวกกูเดินออกมาปุ๊บโปรดอย่ามองเราเป็นตัวตลก ขำเละ
ถ้าจะเลิกหยุดแกล้งกันเพจยังมีต้องหยุดแชร์รูป เมื่อนั้นแหละเท่าเทียมเลย
อ่ะ Happy Pride ค่ะ วันนี้มาร่วม LGBTQ ยังไงคะ
เพราะว่าฉันก็เป็น LGBTQ หนึ่งเหมือนกัน
เรากันเนสนะคะ
อันนี้ก็คือการเนสก็คือเราบอกลูกแล้วว่าเราต้องให้อิสระทางเพศกับลูก
กันเนสครับ Happy Pride
โอ้ยสวัสดีค่ะ
แม่ปีนี้แม่ก็มาเดินอีกแล้ว
มาเดินทุกปีเลยเพราะว่ามันเป็นงานของพวกเราเราต้องมาแสดงพลังให้โลกรู้ว่าสีอะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นสีที่เสมอกันเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วผู้ชายประเทศอะไรอร่อย
ผู้ชายดีก็ผู้ชายไทยสิคะแม่มีสามีแล้วชื่อหมอยงค่ะแต่ผู้ชายหล่อๆมีหลายประเทศทั่วโลกนะคะประเทศโอมานแม่ก็ไปบ่อยด้วยลูกสาวแม่ แต่ว่าไปเที่ยวพักผ่อนค่ะไม่มีอะไรค่ะ
แม่อวยพร LGBT หน่อย
อ้าว LGBT ทุกคนนะคะใครเป็นแล้วจงภูมิใจ ในสถานะของตัวเองนะคะเพราะมันคือความทัดเทียมแล้วโลกนี้ไม่มี LGBT โลกนั้นจะไม่มีสีสันนะคะถ้าวงการบันเทิงไม่มี LGBT โลกนี้จะมืดสนิทนะคะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวยสวยสวยเก่งเก่งเก่งทุกคนค่ะ
พอจากแม่ว่ารีเทิร์นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกจ๋าบ๊ายบาย
แม่เจอกัน